เพิ่นสิหล่อพระอยู่บ้านหนองสนมมื้ออื่นเด้ หล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะ
เอาทองเหลืองเนาะ แผ่นละเศร้าพี่
<laughs>
อาจารย์
แล้วซะเอา10แผ่น
นี่โตตั้งอันศาลพระภูมิใหญ่บ่
เกิด
น้ำแล้ว
ตัวสิตั้งศาลอยู่ไส
อันอยู่สวนน้ำมันขัง
อ๋อ
มันล่ม
เทศบาลอัน
อ๋อมันลงของเก่ามันมีบ่
ของเก่ามันล่ม
บัดนี้ก็สิยกหม้องเก่าขึ้นบ่
แต่ตอนเนี้ยจมอยู่ในน้ำ
แม่
ก็สิไปยากอิหยังตั้งศาล
แต่เอาเราขึ้นแล้ว
บ่แม่น
ความที่เราบ่คือหม้องอื่น <laughs> สูนบ่ดีสิถือของ
บ่ยากพอเม็ดดอกคันของเก่ามันมีมันบ่ได้ยากหยังพอเม็ดเด้
บ่แม่นเพราะว่า ตัวเก่าน่ะมันเก่าแรง
เออก็
แล้วเสามันหัก
นั่นล่ะหมายถึงว่าของเก่ามันเคยมีมันบ่ได้ยากหยังพอเม็ดเราเปลี่ยนก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ตาย
ยางมาเรือรถมา
ยางว่าแล้วจากข้างโรงพักพุ่น ว่ามันแดดร้อน
เมื่อวาน
นี่เด้นี่ข้าวเหนียวก็อันนี้ก็ได้แล้วไป
เอาจี้
เออ
เอาจี้บ่
ค่ะ เอาค่ะ 2 ล้าน
สี่หนึ่งสองสามเอาจักก้อน
เออแม่นค่ะ
ก่อนยังว่าล่ะ
ก้อนละ10ค่ะลูกค้า
เอาจักสองก้อนก็พอแล้ว
ก้อนละซ้ำนี่ละนี่ก้อนละซ้ำนี่ละ
นั่นละเอาสองก้อนนั่นน่ะ
เอา 20 บาทเนาะ
เอาสองก้อน
แล้วก็
บาทนี่
ดากมันจังว่า
บาท10 บาท
ไม่ละ 10ค่ะลูกค้า
อ่ะกินอยู่บ่ให้ตัว
เอาอิ่มแล้วเด้อ
กินแล้ว
ไตเอาอยู่บ่ไตโอ้ยอยากกินไตดอกมันปึกมันหยาบผู้เฒ่าอ่ะ
เอาผู้เฒ่าว่ากินดากมันนั่นน่ะ
ผู้เฒ่าว่าเด็กหน่อยแต่ว่า ไม่เด็กหน่อยค่ะ
<laughs> ผู้เฒ่าตัวเด็กหน่อยจะไม่จะเกี่ยงมันไตมันแสบ
เออ
มันไตมันแสบเด้อ
เจ้าบาทครับ
ตอนนี้40ค่ะลูกค้า
40
40 อยู่นี่มีเศร้า
จ้า
เฮ้ย นี่เงินปลอมเขาจะเอาดอกเขาจะมาเขียนเขาบอกคืออะไร
โอ้ย เงินปลอมเขาบ่เอาครับเด้อ
ค่ะแถมอีกก้อนหนึ่ง
เอ้าตัวนี้แถมบ่
อันนี้แถม
แถมอีกบาทนี่
ขอบคุณหลายๆ
40เหมือนเดิม
เออ
มื้อเช้าก็มาซื้อนี่ล่ะ
บ่โอ้สภาพคนยางไวๆมาตั้งพี่ดอกซั่นน่ะ
โอ้ย
ที่หม้องอื่นบ่ถือ
ลูกค้านะคะ
ของเราแซ่บเว้ย
<laughs> บ่ ตัดแผ่นละเก้าเพื่อเก้า
อีนางก็ดีแดงก็อยากไปอยากไปเนี่ย
พวกนั้นใส่แผ่นเดียวกันก็ได้เฮ้แผ่นเดียวโอ้สภาพมันขายแพงมันแผ่นหนา มันบ่แม่นแผ่นบางซั่น
เนี่ยคือบ่บอกแล้วแผ่นบาง
มันมีเท่านั้นแม่นบ่
เอาแผ่นบางๆให้กูก็ได้ดอกก็ว่า
<laughs> เออกะเอา
แล้วมันสิเกิงเอา แล้วมันสิเกิง
เฮ้ยส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอาดอก หนีบยาวๆ
อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ประมาณ ยังนี่แล้ว
เออ อิ่มคือว่าง
บ่ย่านคนตัด
เอาตัดเองซะ
บ่ <laughs> สิแนมมือ <laughs> ตัวก็ซ้อนกันสองเทื่อละสองติล่ะเฮ้ย
ไม่
มีกินไก่มันแข็งอยู่
มือก็บ่เที่ยงปานใดเด้เว้าพื้นว่าม่วน
เที่ยงบ่เที่ยงบ่ปานใดเด้อให้มันแยกออก
มันสิเซลเซลเซล มันจะที่ชายแดนเด้ โอ้ ตัด
พอแต่
จักตัดจั่งใดดอกก็สิว่านะ จักแผ่น
อายุมันเท่าใดล่ะ อันสิเอาหมดคันสิเอาตามเฮาว่าก็มันต้องเลยไปเก้าแผ่น 48เต็มบ่ฮะ48เต็มกับเดือนกว่าๆเนาะ48บวกอีก9 49 50 51 52 53 54 55 56 57กินข้าวเที่ยงได้หลายเติบบ่ล่ะมื้อนี้
หือ
พันกินข้าวเที่ยงได้หลายเติบบ่ล่ะมื้อนี้
เติบหนึ่งนี่ละ
คนมันบ่มีเหือมีแฮงเนาะ คนมันเมื่อยอยู่ใกล้หมอก็ใจซื่นขึ้น เขียนให้พ่อให้แม่ก่อนก็ได้แต่มันง่าย
นี่เด้พ่อแม่ตายแล้วเด้
เออก็นั่นล่ะ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
9 5โอ้วันนี้
เอ้าแสดงว่ามันต้องมีซ้อนกัน
54 นี่55นี่
<laughs> ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งซ้อน ต้องมีสองอันซ้อนกัน
ตอนนี้ว่าครบแม่นบ่
<laughs> มันบ่ได้เขียนเด้อเขียนลงไป อันมันซ้อน
ฮะ
แผ่นทองมันซ้อนกันหมายถึงว่าแผ่นทอง
บ่ให้เขียนก็สิซ้ำเขียนตัวได้จั่งใด
บ่แผ่นมันได้เขียนเกินไปบ่เป็นหยังดอกเอ้า เขียนลงไป มันสิมือแข็งนี่ม้วนแผ่นทองซ้อนกันได้บ่
โอ้ย แต่สมัยเป็นหนุ่มม่วนทีละ20
บ่ธรรมดาสามารถม้วนแผ่นทอง ซ้อนกันได้แข็งๆนี่ ไสมันอยู่ ม้วนใดวะนี่
ประกอบชาเขียว ประกอบกาแฟ
เดินชิดขวาเขาว่าเห็นบ่เฮามันคือเดินชิดซ้ายวะ
เอาอะไรโกโก้อะไรเย็นเย็นหรือปั่น
เย็น ปั่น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 
เออปั่นโกโก้
ปั่นมันก็เย็นคือกันว่าล่ะเนาะมันคือบ่แยกถุงให้
แล้วแต่บอกมันแยกถุงเอา
มื้อเช้ากินไปแล้วกาแฟมันเอาก็มันก็ได้ต่อหมู่มาร
หมู่มาร
ต่อวิบากกรรม
ของวิบากกรรม
ต่อกรรมเวร
ต่อเวร
<coughs> ต่ออุปสรรคทั้งปวง
ต่ออุปสรรคทั้งปวง
ให้วิถีชีวิต
ให้วิถีชีวิต
เป็นคนเข้มแข็ง
คนเข้มแข็ง
ทั้งกายและใจ
ทั้งกายและใจ
ให้เป็นผู้มีชัยชนะ
ให้เป็นผู้
ทั้งทางโลกและทางธรรม จะได้ขาดตกบกพร่อง หรือสูญหาย ตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป แม้นข้าพเจ้า เอาให้พัดอธิษฐานเรา นอนหน่อยก็อธิษฐานเราโรคภัยไข้เจ็บเจ้าของมีหยัง อยากให้หายพญานาค ให้โมทนาบุญนำกันมาโมทนาบุญนำกันเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจุดธูปให้ หมอหน่อยก็อธิษฐานให้ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บให้ได้ เป็นบุญเป็นทานให้ได้ถือศีลกินทานให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พ้นเคราะห์พ้นโศก บนไว้จัก บนผ้าป่าไว้จักกองนี่ผ้าป่าน้อยที่พาเฮ็ด คันผู้ขาหายผู้ขาสิไปถวายผ้าป่า บวชชีจัก7 มื้อก็ว่าไป <laughs> บน
ที่แต่ก็ไปเจ็บ แค่นั้น
นุ่งขาวห่มขาวจัก7 มื้ออยู่วัดบ้านเจ้าของก็ได้สิเป็นหยัง ถ้าว่าแม่บวชขาวอยู่ สาธุ
เขียนแล้วบัดนี้เจ้า
เขียนแล้ว อธิษฐานในภรรยาในที่ละอธิษฐานนี่ มันสิบนก็บน <laughs> บนเลยได้มันได้มึงจำเอาได้กันมึงบน <laughs> ลืมบ่ได้ได้เรื่องบนอาจารย์เก่าเนี่ย บนมันกันบนได้ก็ไปแก้อยู่แล้วพระใหญ่บ้านหนองสนมพุ่นติ ให้บอกเพิ่นว่าสิเฮ็ดหยัง สร้างพระใหญ่ก็ให้บุญกุศลมาตอบสนอง สาธุผัวอธิษฐานหยังให้ดีก็ให้ ผู้ข้าดีตามมึงล่ะก็ว่าไปติ
จะให้พิสูจน์ อะไรฉันก็จะทน เพื่อคนที่รักเหนื่อยหนักก็มันไม่คลาย ฝ่าแดดฝ่าฝน เจ็บลมก็ไม่เปลี่ยนใจความลับภายใน จะบอกใครไม่ง่ายหรอกเธอ อุปสรรค คือสนามสร้างรักของฉัน ไม่ท้อไม่หวั่น กว่าวันความจริงเฉลย จะบอกด้วยใจ ให้ซึมถึงใจเธอเลย เพียงถ้อยคำเอ่ยกล่าวไปยังไม่แน่นพอ ขอ เธออย่าตัดโอกาส อย่าให้มันขาด สายใยรักฉันหวั่นไหว ขอเพียงมีหวัง จะให้ฉัน พิสูจน์อะไรก็ได้เธอตั้งโจทย์ไว้จะกินไหนยินดีเสมอ ขอให้เธอ บอกมาที่ยังสงสัย ที่ต้องแคลงใจ ฉันพร้อมอธิบายเสมอ พิสูจน์อะไร ก็ได้ให้มั่นใจเธอ ส่วนใจฉันมันเสมอคือรักเธอคนเดียว ขอ เธออย่าตัดโอกาส อย่าให้มันขาด สายใยรักฉันหวั่นไหว ขอเพียงมีหวัง จะให้ฉัน พิสูจน์อะไรก็ได้เธอตั้งโจทย์ไว้จะกินไหนยินดีเสมอ ขอให้เธอ บอกมาที่ยังสงสัย ที่ต้องแคลงใจ ฉันพร้อมอธิบายเสมอ พิสูจน์อะไร ก็ได้ให้มั่นใจเธอ ส่วนใจฉันมันเสมอคือรักเธอคนเดียว
อ๋อเพิ่นเอาไว้ไสครับ ครับ
มันจะอยู่ข้างในไหมช่วยครับ มาร่วมงานเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
มุ่งเน้น ให้เป็นกุศล และก็ บันทึกเรียกว่าบันทึกบุญนะครับบันทึกบุญการบันทึกบุญเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าบันทึกยังไงมาเพราะว่าวันนี้เรามาร่วมกันสร้างสิ่งมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว เพราะฉะนั้นก็ทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นสมาธิ ให้เป็นกุศลจริงๆนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตา ภาวิติปฏิตาปริตังวัน ตุ
วายุวะโตใครจะปฏิตังเยโสยะ ขอกราบเรียนเชิญเทพไทยเทวาเทวดาทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14วังบาดาล โดยเฉพาะพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงธานีพระแม่นางธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพสพ พระเพลิงพระพรายพระพิรุณพระยาครุฑพระยานาคทั้งสี่เหล่าเก้าตระกูล ขอเรียนเชิญมาณที่แห่งนี้
ในวันเสาร์ที่ 12 ที่จะถึงนี้ครับเป็นการเทหล่อ
ภัทรพรขันสำริด
ที่สามพร้อมกัน
พรพ่อพานเด้อ แฟนเพิ่นก็คือทวีปริโยไทย
เพราะฉะนั้นถ้าแบ่ง
นายอุบลบุญสุข
กันถือแบ่งกันถือ
อุบลบุญสุข
สองถังแรก
เท่าใดบ่
เป็น
20 บาท อุบลบุญสุข20 บาท
หลวงปู่เกษมธรรมกุศิษนะครับจะเป็นคนเทหล่อ
บ่ตัวนี้
ในอำเภอ
เอาสีเกตเลยแล้วเขียนลงไปเลย
ในอำเภอโนนคูนนะครับ จะเป็นผู้ที่
ตัวนี้เทพฤทธิ์สิมณี
ในลำดับต่อไป สำหรับโรงทานและพี่น้องอยู่ทั้งวัดศาลา
เทพฤทธิ์
อยู่ในศาลาน่ะมีหลวงปู่
ล่อลือ
นะครับที่นอนอยู่ใน
เขียนลงไปแล้ว สอเสือสลีมอม้านอนเนสลี
แถวพี่น้อง
นอนเนสลี
เดี๋ยว
สลีนี่บ่คะ
สระอี
ต่อแถวของสิโย
100 บาท บ้านขามป้อมพัทลุง
ปูนขึ้นถังแรก
ขามป้อม
ขอกราบนิมนต์เรียนเชิญนิมนต์พระคุณเจ้านะครับสวดชยันโตเก้าจบแล้ว
ต่อแถวสองแถวหันหน้าใส่กัน
สามแถวอะไรครับ
ตัวใดคนเป็นตัวใดคนตายเนาะบัดนี้เนาะ
ครับเลย
สูงสูง
ถือไว้ก่อน
ใจดี
ถือไว้
ต่ำหลายมันต่ำก็เอาสูงสูงไว้
ถือไว้ก่อน
ถือไว้
เตรียมโค
เห็นองค์เขียนอยู่บ่เห็นองค์เขียนก็เขียนโลดซื้อเจ้าของ
ท่านผู้กำกับ
คนเป็นแผ่นหนึ่งคนใต้แผ่นหนึ่ง แต่บ่เห็นหุงเดี๋ยวให้ผมเฮ็ดตัวนี้แล้วกัน
เดี๋ยวให้เขียนให้
ขึ้นเอาขึ้นไปก่อนสองถังให้ท่านนายอำเภอกับท่านผู้กำกับ พลเดชเป็นคนแรกเป็นปฐมฤกษ์นายอำเภอกับท่าน
มีเจ้าซื้อนี่ซื้ออาจารย์เขียนแล้ว ซื้ออาจารย์เขียนแล้ว เอาซื้อไผอีกวะ ซื้อคนเป็นนะ เอาซื้อพ่อแม่ก่อน
ซื้อพ่อแม่ก่อนไป
เอา
นายคุณบุญสุข
นายหยังก็
คุณ
คุณนอนหนูบ่
หลังจากท่านนายอำเภอกับท่านผู้กำกับเทเสร็จแล้วก็ เรียนเชิญเพิ่นลงมาข้างล่าง
นางหลัดบุญสุข
ใหญ่เพิ่นไปยืน
นางหลัดบ่
อันตราย
ล่อ
บ่ฮู้เด้อเขียนบ่ได้
ได้หรือยังปูน
ฮะ
บ่ฮู้
นั่งลัดถึงนั่งลัด
ปูนสองถังได้หรือยัง
ลัด
ลัดบ่ ซื้อคนเป็นเอาแต่อาจารย์บ่
เอาแค่นี้ก็พอ
สองถังพิเศษเอาไปคืนก่อนเลย
ใส่ลงไปหันได้ก็
เอาไปต้องยองมาทุกคนนะครับไปเป็นตัวแทนยกไปสองถัง ให้ท่านนายอำเภอกับท่านผู้กำกับ
บ่ฮู้ครับจักเพิ่นแยกจังไดผมก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเทลงไปมันก็ร่วมกันหมดแหละครับเอาใส่กลางก็ได้เอา
ถ้าท่านนายอำเภอจับถังปูนแล้วบอกด้วยเด้อ
อธิษฐาน
เร็วเด้อ
ครับผม
เพราะว่ามันจะเต็ม
ครับผม
เต็มเร็ว
มันสิเต็มบ่ครับ
แม่น
บ่ม่วนก็ได้มั้ง
แม่นแม่นแม่น
บ่
คิวเครื่องนี่
คิวเครื่องเองบ่
เอามา3คิว
โอ้ครับผม สนะผม บ่ม่วนก็ได้ดอกสนะ
วาวิจโยโห จยาสุจยมังคะเลอปราหิตปาลังเกเสเสปทาวิภุคะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอากาปันโตปโมทาติสุนาคาตังโยมโนกัมมังปเนเทเสปทากินาวตากินานิกตวาลวันตังเทตากิเน ยโตวะเยโกเรส เอวานวาวิจโย
ฝากขึ้นไปเทนะครับ
สถานการณ์นิดนึงครับ
อนุโมทนาสาธุเด้อ พระคุณเจ้าคุณครูอาจารย์ เทพเทวามหาชนทั้งหลาย วัดบ้านหนองสนม
ออกจังซี่
แม่น
ทางลัดจังซี่เลย
นี่แหละลัดไปบ้านเขิน เติมเต็มไว้อยู่ครับ
Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suyiṭṭhaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇaṃ, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ถูกอกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ